The Volt Circuit, we're powered up, building the future with every setup. From battery banks to the solar arrays, we make energy flow in new ways.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Volt Circuit ค่ะ ดิฉันอ้นพนิตนันเป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศเยอรมนีค่ะ ขณะนี้เรากำลังวางแผนขยายระบบโซล่าเซลล์และระบบแบตเตอรี่สำรองของบ้านเราค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายสำหรับพวกเรามากเลยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ โครงการนี้จะช่วยทำให้เราลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน หรือประหยัดค่าไฟฟ้าได้ในระยะยาวเลยทีเดียวค่ะ ทั้งยังมีอิสรภาพเราสามารถพึ่งพาตัวเองได้ และยังมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนผ่านพลังงานสะอาด สู่ความยั่งยืนทางพลังงานด้วยค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อ สาม ปีที่แล้ว อ้นและคุณสามีได้เริ่มติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ชุดแรกบนหลังคาของบ้านเราค่ะ แน่นอนว่าหลังจากนั้นเราได้นำกระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้จากแผงโซลาร์เซลล์แปลงเข้าสู่ระบบไฟฟ้าภายในบ้าน ผ่านไมโครอินเวอร์เตอร์เพื่อใช้ในบ้าน ตั้งแต่นั้นมาระบบของเราก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เราได้ทำการเพิ่มแบตเตอรี่สำรองร่วมกับระบบอินเวอร์เตอร์แบบไฮบริดและเชื่อมต่อกับระบบอัตโนมัติภายในบ้านค่ะ ทุกวันนี้นะคะ ระบบนี้ทำให้เราสามารถใช้พลังงานไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ โดยไม่ต้องพึ่งพาไฟฟ้าจากส่วนกลางได้ถึง เก้า เดือนต่อปี โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนของประเทศเยอรมนีค่ะ ในวิดีโอถัดไปนะคะอ้นจะพาทุกคนไปดูขั้นตอนการประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตหรือว่าแบตเตอรี่ LiFePO สี่ ด้วยตัวเองค่ะ รวมไปถึงวิธีการใช้งานและการจัดการระบบแบตเตอรี่หรือ bms ค่ะ การตั้งค่าและติดตั้งอินเวอร์เตอร์และระบบความปลอดภัยในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เป้าหมายของช่องเราคืออยากให้ผู้ที่สนใจสามารถเริ่มต้นติดตั้งสร้างโปรเจกต์งานเหล่านี้ได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเพื่อการประหยัดค่าใช้จ่าย ลดค่าใช้จ่ายไฟฟ้า เพิ่มความเป็นอิสระ ไม่ได้พึ่งพาไฟฟ้าจากแหล่งอื่นๆ หรือเพียงแค่ต้องการช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม หากคุณผู้ชมสนใจเนื้อหาสาระเกี่ยวกับระบบโซล่าเซลล์ การประกอบแบตเตอรี่ รวมไปถึง busbar การ balance เซนเซอร์ สายไฟ ขนาดสายฟิวส์ หรือการตั้งค่า bms ที่เหมาะสม รวมไปถึงข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับระบบแบตเตอรี่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe กดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ และร่วมออกเดินทางไปด้วยกันค่ะ ลืมบอกไปค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะมีเว็บไซต์ the volt circuit dot com ค่ะ เพื่อแบ่งปันความรู้ แชร์ข้อมูลไอเดียต่างๆ ให้กับทุกท่านที่สนใจ อยากหาความรู้เพิ่มเติมด้วยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ อ้นหวังว่าอ้นจะได้เห็นข้อความหรือคอมเมนต์ใต้คลิปของทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าใน The Volt Circuit สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
The Volt Circuit, we're powered up, building the future with every setup. From battery banks to the